ได้เดินทางแล้ว
ครับเดี๋ยวก็เดินทางครับก็พอดีเลยครับเดินทางก็น่าจะได้เก็บรูปเก็บอะไรมาเพื่อส่งเข้ามาจะได้มอเตอร์ไซค์
อ่าไปวันไหนยังไงคะพี่เวียร์ตอนนี้
อ่า ก็อาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยครับก็ช่วงช่วงอ่าช่วงวันหยุด ช่วงวันหยุดยาวช่วงเมษาอะไรเงี้ย ช่วงสงกรานต์ก็ไปแบบเที่ยว
เคลียร์งานเรียบร้อย
ใช่ครับ
ทริปนี้ประมาณกี่วันคะพี่เวียร์ที่เราไป
ก็เท่าๆเดิมครับสองอาทิตย์
เอ่อค่ะเตรียมร่างกายความพร้อมยังไงบ้างคะ
ใช่ จริงๆไม่มีอะไรครับก็เราไปบ่อยแล้วอะไรเงี้ยโอ๊ยก็คือแบบเราไม่ได้ขึ้นไปเราไม่ได้ไปปีนนะครับเราก็อยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยเราก็อยู่แถวเมืองที่อยู่ใกล้ๆเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เตรียมตัวไปปีน เราแค่แบบขี่ไปใกล้ๆเฉยๆครับไม่ครับไม่แน่นอน
เออกลัวไปลำบากใช่ไหม
ครับ มันเป็นทริปที่แบบ มันเป็นทริปลุยๆแล้วก็ เอ่อเราได้มีการแบบ สมัครอะไรกันล่วงหน้าพอสมควรเพราะมันต้องมีการส่งเอกสารต่างๆอะไรเงี้ยก็ มันก็ยุ่งยากพอสมควรเพราะเนี่ยเราเคยไปบ่อยวะเนี่ยเอกสารเราก็จะมีอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ